ชีวิตผมเกิดมาทำไมต้องมีคนดูแลขนาดนี้ฮะ
เป็นเฮียไงผู้นำของบ้านไง
แล้วฮะไม่เอาใจผม หวังอะไรหรือเปล่าฮะ
หวังสมบัติมึงนี่แหละเมื่อก่อนเบอร์หนึ่งเลยเช็ดตัวจับง่ายไงมาหาแม่ก็จับง่ายไง
แล้วฮะ
ฮะ โอ้โหตายตัวหนักตึงเลย ตายแล้วไป10 โลมั้งเนี่ยนี่
10 โลนี่คืออะไรฮะ
กูขายแม่มา
ขายไปไหนฮะใครจะซื้อ
ขายยังก็หมอนทองนั่นน่ะ
มาช่องฮะเขาปักปักปักเนี่ยฮะ
ขาย บบกินได้ ปลาร้า บนี่
ครับผม
เข้าบ้านเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่ตัวแรกนะตัวสุดท้ายอีก
จะใจฮะผมจะเป็นหนุ่มฮะ
<laughs> จะไปไหน
ผมจะหนีไปหาสาวมั้งฮะ
ไปเถอะสาวไหนมันรับเลี้ยงมึงก็ไปหามันกินนี่ก็ได้ ตัวมึงยังเอาไม่รอดเลยอยู่กินก็แม่ละนี่
นะฮะ
ครับผมก่อนนะลูกนะเมื่อกี้เจอผ้าเปียกนะ
ชีวิตผมเกิดมาทำไมต้องมีคนดูแลขนาดนี้ฮะ
เป็นเฮียไงผู้นำของบ้านไง
แล้วฮะไม่เอาใจผม หวังอะไรหรือเปล่าฮะ
หวังสมบัติมึงนี่แหละ
ไอ้ผมไม่มีสมบัติเลยฮะ
<laughs> มีเจ้าเพชรชาลา
ขนาดไข่ยังไม่มีติดตัวเลยสมบัติจะมีทำไมฮะ
อ๋อมีแต่เพชรชาลาเยาวราชเดี๋ยวแม่เช็ดตัวก่อนนะเมื่อกี้ขนเปียก ลูกจะได้ไม่ต้องใช้เวลาไปเลียขนไงครับ
โอ้ยทำไมพุงไม่เผลอฮะผมไม่เข้าใจฮะ
แม่มีเสื้อติดแอร์ครับลูกมันร้อนลูก
เลยแค่ร้อนเนี่ย
มันร้อนแม่ก็ใส่เสื้อติดแอร์
ฮะ
ทิ้งไม่ได้นะลูกตัวนี้ใส่ดี
ใจดีฮะ
แต่ต้อง
ไม่ใส่ดีกว่าฮะ
<laughs> ไม่ได้ลูกเดี๋ยวข้างบ้านเขาเห็นโอโอเอเอแม่ลูก
โอ้โอ้ เอเอไปจากบนนาเพราะว่าเวลายิงยิงเป่าคุยแต่กระจุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นทำไม แดดร้อนจังเลยอะไรวะ